ไอ้เกิบอ่ะแม่
เฮ้ย
มันหนีเดี๋ยวฝัง
เอาอีหลาบ่ใส่เกิบซะบ่ เล่นดินกับใหญ่ ฮะ
ไหนเอาไปไว้ เอาไปไว้
เอาคือบ่ใส่
สั่นออก โอ้
สั่นออกมันสิเก่าซะบ่ มันสิเก่าซะบ่ ไปเล่นน้ำใหญ่พิมพ์พุ่นไป ไปเล่นก่อกองทรายกันไป
เนี่ย
ก่อกองทรายไป นั่งลง ให้น้องเล่นน้ำ
เนี่ย
บ่ต้องใส่ดอกลูก บ่ต้องใส่ดอก
เนี่ย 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 มึงอันนี้
นี่เล่นกับยาย เล่นทราย ตอนแลงครับผม เอาชื่อ ขี่ม้าอีตัง ขี่ม้าอีตัง
ขานี่ตรงเดียว เว้ย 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 เออ เอา สูงไปนะ เว้ย เว้ย
เล่นกับยาย
เว้ย เว้ย เออ เอาออก เอาออก
มีหมู่เล่น เอ้ย ยกขายายออกเร็ว เอ้ย ระวังน้องกินทรายหน่อยเด้อ
นี่ เอาออก เอาออก กวาดออก กวาด บ่มี เออ เห็นแล้วเนี่ย
เล่นทรายกับเอื้อยครับ ตอนแลงๆ แดดลมลมตก เดี๋ยวจักหน่อยจังป้อนข้าว แล้วก็จังอาบน้ำนอน พามาดูหญ้า <coughs> หญ้าตาหน่อยก็ติดแล้ว ติดแล้ว บ่ได้รดแล้ว เพราะมันติดแล้วก็บ่รดพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนฝนก็ตกใส่อยู่ เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกใส่ครับผม เลยบ่ได้รดน้ำเลย ของต้นไม้ก็บ่ได้รด ต้นไม้ตาหน่อยก็เอาฝุ่นขี้ควายใส่ ฝุ่นคอกใส่ ชุ่มฉ่ำอยู่ มันติดแล้วมันก็แตกใบออก แตกใบออกต้นโมก แตกใบออก บรรยากาศตอนแลงๆ ช่วง 4 โมง ส่งของเบิดมื้อมื้อนี้ เพิ่งได้พักครับผม แพรวากะเพิ่งได้พักคือกัน เดี๋ยวจักหน่อยมันเขียวกะสิงามดอก จักหน่อยจังสิเอาฝุ่นคอก ปุ๋ยคอกมาโรย ให้มันเขียวๆ ครับผม บ้านสวนหลังเล็กๆ สีก็บ่ทันได้ทาดอกพี่น้อง จักหน่อยจังสิทา สวยงามร่มรื่น เงียบสงบครับผม พ่อใหญ่ดุลเลามาตัดฟืน ยามมื้อแลง หลานๆ ก็มาเล่นนำน้อง เล่นดินเล่นทรายละ ตามประสาเด็กน้อยบ้านเฮาล่ะพี่น้อง จั่งแข็งแรง เขาเจ้าว่า ร่มรื่นมาก เบิ่งพ่อใหญ่ดุล เลาเฮ็ดหยัง โอ้ ได้บ่ล่ะฟืน
เออ นี่แหละงาน้อยๆ เนี่ย
งาน้อยๆ แล้วจั่งไหม้ดี
ไหม้นี่แล้วมันน่านเป็นทานอยู่เนาะ
พุ้นเด้ คือบ่ไปเอาพุ้น
เอาอยู่ มันไปหันทุกคนนั่น หามันยามหน้าฝนสิบ่มี
ปั๊มไม้แล้วเนาะ ไม้หลายอยู่ ถมรถเป็นหมู่กัน ธ.ก.ส. อันเด้ เต็ม เต็ม เอา เจ้าสิถมหลุมอ่ะ โอ้ย ถมหลุมบ่เต็มแล้ว 30,000 รถลุงเวท มาใส่หนู เอ้า คือย้ายหม่องกันมาเล่นพี่ มันฮ้อนบ่ คือย้ายหม่องมาลูก ระวังน้องมาเหยียบไฟเด้อนี่ มีไฟอยู่เด้อนี่ นั่งทำอะไรสามสาว ไงท่านกันอยู่เด้พี่น้องนี่ สามสาวยิ้มหน่อยชีสามสาว
ยิ้มหวาน
ยิ้มสามสาวยิ้มหน่อย เอ้สามสาว สามสาว นี่ นี่ เฮ้ย เจ้าจริงจริงจริงเจ้าจริงจริงเจ้าจริงจริงจริงเจ้าจริงจริงเจ้าจริงจริง เจ้าจริงจริงจริงเจ้าจริงจริง
นั่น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 
สามสาว
Come on, come on.
ตัวหน่อยเอาเศษอันนี้มาห้องไว้ เวลาฝนตกเดี๋ยวมันเป็นหลุมถือกน้ำแล้วมันเซาะแหมตัวหน่อยก็ร่องเพื่อมันกระเด็น มันก็สิลงใส่เศษกระเบื้องเก่าเฮา
หัวหน้า
ร่องไป
บ่แม่นเราเฮ็ดดีเฮ็ดตามน้องเฮ็ดตาม
เอาขึ้นเลย ระวังน้องตกแค่นั้นแหละ
เห็นนี่แล้วพอไปหน้าตาซ้อนกัน
โจะโจะจึงจึงโจะจึงจึงบายบายลุงใดบายบาย
ไปไปไปชี้หน้าก่อนชี้หน้าก่อน
มาเด้อ
ชี้หน้า
แห้งนะ
ชี้หน้าก่อนเร็ว
เออชี้หน้า
จำไว้เลยจำไว้เลย
บายบายลุงสามเช้า พี่น้องว่าโตท่านกันบ่ไงเป็นสาวพร้อมกันพุ่นเนี่ยนี่ท่าเดียวเด็กน้อย
สาม
ฮะ
ยายขึ้นจะอยู่อนุบาล2ก่อนค่อยไปอนุบาล3ค่อยมาป
เด้
ค่อยมาป2
ก็เกิดก่อนพิมพ์จักปี เอ้ยเกิดหลังพิมพ์จักปีเนาะ
มาสีตก
พิมพ์จักปีแล้ว
แบบนั่นนั่นนั่น
8บ่
ไอ้ยิกไอ้
แม่นบ่
ลูกขึ้นตีมันเลย
น้อง
ปีหน้าก็
โอ้ เกิดก่อนน้องตั้งหลายปี แต่ว่าไงท่านกันอยู่ดอก ถ้าไปกรุงเทพซื้อของมาฝากน้องน้ำเด้อ เอาปล่อยลงเลย ไม่ปล่อยลง
ไปกรุงเทพก็จะไม่ได้พ่อ
เออ
ไปไปการมันไปก่อนเด้อ
ไปแล้วแล้วแล้ว
ระวังน้องเหยียบขี้เด้อ
<laughs> ขี่ไก่มาเล่นกับใหญ่กะท่านกันอยู่พี่น้องอย่าย่างไปตากแดด เพียมพาน้องแม่พี่ ไปเล่นดินพี่แล้ว ไปก่อนครับ สวัสดีครับ